ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <laughs> นะครับงบด้วยงบน้อยด้วย
งบน้อย
ร่วมเก็บต้นกัน
ก็เป็นแบบเหมือนกับว่า เวลาญาติโยมมาก็สามารถพักได้ใช่ไหม
ได้ครับคือยังไม่เคยมีศาลาการประเรียนเลย
ได้ ยังไม่เคยมีศาลาเลยเลยกุฏิก็ยังไม่มี
เอ่อเพราะว่าที่ผ่านมา แม่ดาเนี่ยจะทราบดีนะครับที่ไปบ่อยๆนี่คือ เมื่อก่อนมีป้าคำใสมีแม่ดา
ได้ใบอนุโมทนาไหมคะวสันวะถ้าเป็นเป็นสำนักสงฆ์ไม่ได้นะคะ
เอาไม่ได้ครับ
ถ้าเป็นวัดเนี่ยขอได้สามารถขอได้แต่เป็นสำนักสงฆ์ จำปาดงเหนือนะคะตรงนี้ก็จะขอไม่ได้ถ้าเราทำผ้าป่าไปที่วัดนะได้อยู่
สวัสดีค่ะ คุณ พี อาร์ เอเอ็นนะคะสวัสดีค่ะ
คือนะครับยังไม่ได้มีความพร้อมขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
สำนักสงฆ์นะครับจำปาดงเหนือคือวัดป่าช้าเนี่ย
อืม
นะครับที่ผ่านมายังไม่เคยมีศาลาเลยนะครับศาลาที่ทำบุญกันคือศาลาธรรมสังเวช
อืม
ศาลาที่ไว้สวดศพ
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมา
ใช่ค่ะใช่
ทุกเช้าจะมีญาติโยมนะครับมา
พระวรวีสาธุ
บิณฑบาตเสร็จก็จะมีคนที่มาทำกันตอนเช้าน่ะมาใช้ศาลาธรรมสังเวช
เออ
นะครับเพื่อทำบุญกันทุกวันอยู่ที่นั่น
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ
คุณภาวดีบอกโอนเข้าบัญชีวัดแล้วนะคะจ้าสาธุด้วยนะคะ
ครับอนุโมทนา
สาธุ
อนุโมทนา
สาธุครับ
ร่วมกันค่ะร่วมกัน
ก็เลยนะครับในช่วงที่ ก็ได้คุยกับลุงเนาะท่านพระครูตอนแรกอยากได้กุฏิใช่ไหมครับเรา
อ๋อใช่ใช่เรื่องกุฏิ
แต่ว่ากุฏิเนี่ย ตอนแรกบอกว่ายกพื้นสูงแล้วก็ด้านล่างจะทำที่รับแขกได้ ก็เลยท่านคิดไปคิดมาท่านบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะ นะครับเอาเป็นศาลาเลยดีกว่าได้ใช้
เป็นศาลาดีกว่าจะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่า
ครับ
เพราะว่าท่านบอกว่าศาลากุฏิของท่านหลังเล็กๆก็ท่านก็อยู่ได้
ไปให้ลูกทาน
อยู่ได้
อยู่ได้
บัญชี
นะครับท่านอยู่เล็กๆท่านก็
ใช่ไหมท่านก็เลย
ขอบคุณค่ะป้า
อยู่ได้
นึกถึงญาติโยมที่เวลามาทำบุญทำ
วรวีนะคะ เอ่อนี่บัญชีวัดได้เลยนะคะตรงที่แอดมิน
ทอดกฐินหรืออะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็เลยแบบเออที่นั่งมันไม่มี
กำลังโพสต์มานะคะ
ไม่มี
อืม
ก็ไปใช้ศาลาธรรมสังเวชอย่างที่บอก
สาธุนะคะแม่วรวี
อ่า
ศาลาสวดศพก็ตอนนี้นะครับก็เลยมาสร้างศาลาศาลาไม่ใหญ่นะครับพื้นที่ไม่ได้กว้างใหญ่แล้วครับก็ ใหญ่กว่าอันนี้แล้วหน่อยนึงนะใหญ่กว่านี้นะครับเพราะต่อไปข้างละหน่อย
อ๋อใหญ่ใหญ่กว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเราหน่อย
ใหญ่กว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเราหน่อยนึง
ป้า
อ๋อ
นะครับตอนนี้
ป้าป้า
อ่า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 มาเลยมาเลย
เออหรอลูก
กินไปบอกไปได้ค่อย
เออ
บอกบุญด้วยกินไปด้วยก็ได้ค่อยนะไม่เป็นไร
อืม
ไอ้พี่ชินแล้ว
เดี๋ยวยังมีคนเอาไปอะไรอย่างนี้กว่า
ชินชินแล้วชินแล้ว
เอาเลย
เพราะเสียบท้องตอนนี้มัน
อ่า
ไม่ควรไม่ว่าจะกินเลย
ไม่เป็นไรครับกินก่อนป้ากินก่อนก็แล้วกัน
กินไปคุยไปค่อย
นะครับสวัสดีมาดามป๊อกด้วยนะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดามป๊อกจะไปต่อยอดที่วัดนะครับต่อยอดก็คือที่วัดก็ต่อยอดนะครับ
ต่อต่อ ที่วัดก็ต่อ
อ่าเดี๋ยวผมดูไลน์ไปด้วยนะครับที่เข้ามารู้สึกจะสองเจ้าแล้วนะเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมดูไปด้วย
รู้สึกจะมีถ้าบัตรจำไม่ผิดนะไม่อ้วนหนึ่งพันบาทนะฝากมาจากป้านี่แหละไม่อ้วนนิวยอร์ก
โอ้ส
อ๋อครับ
อ่าหนึ่งพัน
าธ
สวัสดีค่ะ
บาท
ุ
ดูอาใบบัวครับตรงนั้นนะครับ
กินก็เคี้ยวใส่ใหม่ เป็นไงล่ะ
อ่าได้อย่ากินน้ำลาย
คุณอำไพกวาวสิบสามป้าจดให้หน่อยครับ
เออเรียบไป
นะครับร่วมติดต้นกันมาสองร้อยบาทนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
สาธ
ช่วยกันสาธุด้วยนะครับสาธุดังๆให้ดังไป
ุ
ทำไทยนะ
ทั่วโลก
สา
อำไพกวาวสิบสาม
ธุ
วาสิบสาม
กวาวกาวาวนะครับนะ
วอา
วอกวาว
พี่
กบอันปากกาสิบสามโอเค
นางสาวเหมือนจันทร์
เขียนไว้ก่อนเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเหรอ
ครูครูธีระวงศ์
สองร้อยครับ
สองร้อย
นางสาวเหมือนจันทร์ครูธีระวงศ์โอนเข้าสำนักสงฆ์สามร้อยบาทค่ะ
ลูกกันจ้ะ
ทางคุณเหมือนจันนะครับ
สา ธุ
ค่ะ
ครูธีระวงศ์นะครับ
ค่ะ
โอเค
โอนเข้าสำนักสงฆ์แล้วนะครับสามร้อยบาทอนุโมทนา
ค่ะ
สาธ
สาธุนะครับคุณเหมือนจัน
อ่า
ค่ะคุณสมุใจแก้วสูงเนินโอนเข้า
คุณบุษบาบอกว่า
บัญชีสำนักสองร้อยบาท
อ่าคุณบุษบาว่าลูกแตนเดี๋ยวยายร่วมบุญด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวโอนมาที่ป้าค่ะสองร้อยบาท
อืม
ส
ค่ะ
อนุ
าธุ
ส
โมทนาบุญกับคุณ
ครับ
าธ
สมใจแก้
สาธุ
ุ
วสูงเนินด้วยนะคะ
ไว้ก่อนเลยนะ
บุตร ป้าอ่านถูกไหมเนี่ย บุษบานะป้าอ่านก็จะถูก
คุณอะไรเอ่ย
เขียนไว้ก่อน
นะครับร่วมกันมานะครับคนละเล็กละน้อยนะครับคุณส้มจิส่วนมากแล้วนะครับก็หลายๆท่านเนาะเคยทำกันมาแล้วนะครับ นางสาว ภาวดีเสวมน เสาวมนนะครับโอนเข้าสำนักสงฆ์จำปาดงหมู่หกแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาท สาธุครับ
สาธุ
โอนแล้วนะอันนี้นะครับสำนักสงฆ์นะครับ ก็ นะครับวันนี้นะครับบัญชีใหญ่ก็คงจะเป็น เจ๊ แม่อรดีนะครับอันนี้ออกอากาศธรรมดาจะเจ๊ นะครับโอนเข้าบัญชีสำนักสงฆ์ไปแล้วนะครับ ห้าพัน บาท
อุ้ยสา
สาธุค่ะ
ธ
นะครับ
ุ
จริงๆแล้วต้นเราเนี่ยนะครับก็น่าจะนี่หน่อยนึงนี่เป็นหมื่นแล้วนะนะครับแต่ว่าจริงๆเป้าหมายเรามันเป็นแสนไง
ค่ะ
นะครับเราช่วยกันชาวบ้านเองก็จะช่วยกันนะครับคุ้มหนึ่ง ก็คาดว่านะครับตั้งเป้าไว้เหมือนกันทางชาวบ้านเขาบอกจะได้เท่าไหร่เนาะจะได้เท่าไหร่เนาะนะครับทุกคนอยากจะให้ นะครับศาลาเสร็จนะครับอยากให้ศาลาเสร็จตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าท่านใช้เครดิตมานะครับ ครอบครัวแม่พิงอ๋อใช้ครอบครัวแม่พิงอันนี้อันนี้ไม่ได้จดนะครับอันนี้เป็น ครอบครัวแม่พิงนะครับคุณ ส้มจี๊ดนะครับครอบครัวแม่พิงนะครับโอนเข้าบัญชีสำนักสงฆ์แล้ว
คุณจุธาพักบอกโอนเข้าบัญชีสำนักสงฆ์แล้วจ้า
ส
อ่าสาธุ
ส
า
สา
าธ
ธุครับ
ธุ ป้าก็ไปเยี่ยมลุงเมื่อกี้ก็บอกลุงนะบอกลุงแต่กุฏิที่ลุงไปดูอ่ะที่เราทำกุฏิจะทำเป็นศาลาการประเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ุ
ครับ
ลุงก็สาธุมาด้วยล่ะ
อืมตอนนี้ถ้าเข้าไปดูจะแปลกหูแปลกตาเยอะนะ
อืม อ่ากว้างขึ้นใช่ไหม
นะครับวันพรุ่งนี้นะครับใครมีเวลานะครับไปช่วยกันเขาจะมาผูกผ้า นะครับกลุ่มแม่บ้านจำปาดงนะครับเขาจะผูกผ้าแล้วก็วางอาสนะต่างๆพรุ่งนี้นะครับเริ่มจัดแล้วนะครับอนุญาตให้ถ่ายได้ นะครับ ก็ วัน วันพรุ่งนี้นะครับจะปักธงนะครับทางเข้าเพราะว่าคงไม่อยากให้คนเดินลัดเข้าไปนะครับเพราะว่า กลางคืนอ่ะเผื่อมีคนไปจะไปจอดรถคงไม่กล้าไปจอด
อ๋อกลัวกลัวเพื่อนเจาะยางรถ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเมมอยู่นะครับด้านหน้าตรงนั้นก็เลยจะปักธงทางเข้าอาจจะโค้งเข้าไปนิดนึงนะครับริมคลองเข้าไปริมป่าเข้าไปแล้วไปข้างใน
อืม เดี๋ยว
นะครับข้างในปรับพื้นที่พอจอดรถได้สัก สิบยี่สิบคันเนี่ยครับน่าจะได้
เดี๋ยวเจอเพื่อนใหม่ทัก
นะครับ เขาบอกว่าวันที่สิบหกเนี่ยใครอยากไปร่วมงานก็ไปนะครับก็ จะมีพิธีต่างๆนะครับเพื่อเตรียม
ตอนเย็นก่อนใช่ไหม
นะครับ ตอนเย็นก่อนเขาก็ต้องเตรียม
ถวายถวายสิบเจ็ด
แม่ดาพี่จริยา
ถวายสิบเจ็ดครับก็จะตั้งต้นกันที่นั่นนะครับใครมีต้นกัน
ที่โอนไปที่สำนักสงฆ์แล้วสองร้อยบาทนะคะ
ที่ นั่นทางวัดก็จะได้ตั้งเป็นพิธีไว้นะครับ ในวันที่สิบเจ็ดนะครับเราไม่ได้ทอดพระป่าอย่างเดียว
จริยะ จริยะ จริ ไม่มียา
นะครับจะมีพิธีนะครับเบิกเนตร
นะ
พระพุทธรูปนะครับองค์สมาธินะครับที่เจ๊อัมพร
ไม่มีสระอา
นะครับได้นำมาถวายนะครับพร้อมด้วย เอฟ ซี เอฟ ซี นี่แหละครับที่ร่วมทำกับ เจ๊อัมพรนะครับไออีอัมพรแท้ถึง
จริ
นะครับเป็นต้นบุญให้นะครับด้วยทางหลวงพ่อเนี่ย
ยะเข้าปี จะ
เปิดสร้างศาลาเสร็จปุ๊บเนี่ย
จริยะ
ถามว่า
อ่า
เอ๊ะอยากได้พระพุทธรูปนี่จะทำไงจะได้
เอ่อคุณหนูแดง เคล อ่านอ่านอ่านคุณไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคุณหนูแดงนะคะเคลเมนชิดบอกโอนเข้าบัญชีวัดแล้วนะซัมบัญชีวัดแล้วค่ะห้าร้อยค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธ
อื
ุ
ฮะ
ม
คุณพี่จริยาโอนเข้าสำนักสงฆ์แล้วสองร้อยบาทค่ะ
โอเค
สา
ส
ธุ
สาธุ
าธ
ครับ
ค่ะ
ครับโอนได้เลยนะครับโอนเลยเข้าสำนักสงฆ์นะครับก็ก็จะ
ตอนุนี้
เพลวนิด
ดีมากนะครับ
คุณ
ฮะจอจระเข้นี่ร้อนเหรอ
ณ
รัตนทิวโพ
เขาทำบุญนี่ร้อนบ่
นลินสารนะคะ
โพธิพุ่ม
ขึ้นจากหน้ามาเลยเขาจะไฟจูดก้นดอก
คุณเพลวเพลวนิดเหรอคะ
สร้างศาลาหน่อย
คุณ
ใช่ไหมป้ารีชื่อเพลว เพลว
คุณ
เพลวนิดใช่ไหม
พุทธแก้วจันทร์นะครับติดต้นกันมานะครับสองร้อยบาทนะครับ
รัตนทิวโพธิพุ่ม
ส
คุณพุทธแก้วจัน
ใช่ไหมคะ
าธุ
ทร์
หนูอ่านชื่อถูกไหม
ทำบุญเรื่อยๆนะคะเอฟซี
นี่นะครับคุณพุทธแก้วจันทร์นะครับติดต้นกันมา
สะดวกทางไหนก็ได้นะคะ
สองร้อยบาท
จะโอนผ่าน
สาธุ
YouTube ก็ได้สาธุ หรือว่าจะโอนเข้าสำนักสงฆ์เลยก็ได้นะคะ แจ้งมาเราก็จะประกาศให้นะคะ สาธ
นางสาวกัจจวรรณอารุณวิภาดาหนึ่งร้อยติดต้นกันครับพี่
ุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ